วันนี้ BITCOIN ก็ได้มีการปรับตัวมาตามคาดการณ์ในคลิปเมื่อวานนะครับ ซึ่งผมได้มองว่า BITCOIN จะยังปรับตัวขึ้นต่อได้อีก แต่หลังจากนี้ล่ะ หลังจากที่อยู่บริเวณโซน สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ทิศทางของ BITCOIN จะเป็นยังไง เพื่อนๆมองขึ้นหรือมองลงกันแน่ แล้วจะช้อนได้หรือยังเนี่ยครับแอดไปติดตามรับฟังพร้อมกันครับ ลุย สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือน ห้า และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะวันนี้เรามาสรุปทิศทางของ BITCOIN สั้นๆแล้วกันนะครับ เพื่อให้เป็นการเข้าใจง่ายๆ ก่อนอื่นนะผมฝากเพื่อนๆมาเทรดที่ Bybit เนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมสุ่มรางวัลชิงตั๋วนะครับ ก็จะเป็นการที่ใครที่คลิกลิงก์ Bybit ของผมเนี่ยนอกจากจะได้ค่าธรรมเนียมในการเทรดที่ถูกที่สุดแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้ลุ้นรับนะครับการสุ่มตั๋วรางวัลเนาะก็จะมีเงื่อนไขต่างๆนะครับในการเลือกสิทธิพิเศษเนาะเพื่อนๆก็เพียงแค่ทำตามเพื่อรับตั๋วรางวัลนั่นเองนะครับ แล้วก็มากดสุ่มได้เลยเนาะ เอาล่ะใครที่ยังไม่ได้เทรดที่ Bybit เนาะ ก็ลองเปิดใจกันดูนะครับ กับค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดแล้วครับเพื่อนๆ โอเค ฟังมาถึงตรงนี้เนาะกำลังใจสำคัญที่สุดนะครับเพื่อนๆ ผมขอแค่คนละไลค์นะครับ ก่อนที่จะไปรับฟังคนละเม้น Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตนะครับ ขอบคุณมากๆครับ โอเค เรามาดูทีละสเต็ปนะครับหนึ่งมุมมองแรกจาก Triangle ที่ผมมองเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ว่าเราปิดหลุดลงมาเนาะ trend line แนวโน้มขาขึ้นสีขาวๆตรงนี้หรือที่ผมตีเป็นสีเหลืองเนี่ยครับราคา BITCOIN ยังไม่สามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือได้นะ ฉะนั้นแล้วเรายังแอบมองเป็นการ rebound ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ในภาพระยะกลางนะ ต่อไปเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าผมได้มองการขึ้นตรงนี้เนี่ยเป็น rising wedge เนาะ แต่เท่าที่ผมมาดูใหม่เนี่ยแล้วผมลองมาตีเนี่ยก็จะเป็นเหมือน flag ซะมากกว่านะครับ ก็คือเป็นการ sideway ใน channel ขาขึ้น เป็น trend line ขาขึ้นตรงนี้นะ ถ้าเขายังไม่ได้เกิดการสัญญาณในการกลับตัวอะไรเนี่ย เพื่อนๆก็อาจจะยังนะครับ อย่าเพิ่งไปเข้าสวนเทรนตอนนี้นะครับ ผมหมายความว่าเข้าฝั่งขา short เนี่ยอาจจะยังนะครับ จนกว่าว่าจะมีสัญญาณในการกลับตัวอะไรที่มันสวยๆเนาะเพื่อนๆค่อยไปโฟกัสในแนวโน้มขาลงนะครับ ซึ่งเขายังสามารถขึ้นไปได้ถึงไหน เพื่อนๆก็เห็นว่าในกรอบ Channel Sideway ขาขึ้นเนี่ยกว่าจะไปถึง trend line แนวต้านสำคัญเนี่ยมันอยู่บริเวณช่วงประมาณ สองหมื่นแปดพัน เลยทีเดียวนะเขาอาจจะ sideway ขึ้นไปได้ถึงขนาดนั้นเลยทีเดียว หรืออาจจะตั้งแต่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นช่วงไส้เทียนที่มีการทิ้งเอาไว้อยู่เรื่อยๆเห็นไหมครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย แล้ว BITCOIN นะครับแอด แอดจะเปลี่ยนมุมมองเป็นขาขึ้นต่อเมื่อตอนไหน ผมก็จะมองว่าให้เขาเนี่ยกลับไปยืนเหนือ neckline ของ Head and Shoulder ให้ได้ก่อนที่เราได้ปิดร่วงลงมาเนี่ยผมถึงจะโฟกัสในฝั่งของ spot นะว่า BITCOIN เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนเทรนด์แนวโน้มที่จะลงตามเป้านู้นนั่นนี่เนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้น ก่อนอื่นครับเพื่อนๆแผนการเทรดของผมเนี่ยอัปเดตให้เฉพาะสมาชิกที่กดสมัครหน้าช่อง YouTube เพียงแค่เดือนละ สามร้อย บาท เพื่อนๆกดสมัครโดยใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android แต่แผนของผมเนี่ยไม่ได้เป็นสัญญาณเนาะไม่ได้มีทุกวันนะครับก็จะเป็นมุมมองซะมากกว่านะซึ่งผมจะแชร์ไว้ในชุมชนช่อง YouTube แล้วก็ในส่วนของห้อง Member นะสำหรับสมาชิก อันนี้เป็นสภาฉลามห้องทั่วไปเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าร่วมพูดคุยกันได้ ก็จะมีหลายคนเนี่ยแชร์มุมมอง พูดคุยกันเรื่อยเปื่อยเนี่ยวันนี้ก็สามารถเข้าได้ฟรีครับโอเค ทีนี้เรามาพูดกันต่อครับก็จะเห็นได้ว่าใน Channel ขาขึ้นเนี่ยขึ้นได้ถึงประมาณช่วง สองหมื่
0 12หมื่นแปดพัน เลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นช่วงแนวต้านที่มีนัยสำคัญนั่นเองก็จะเห็นได้ว่าถ้าเรามองเป็น channel flag ใหญ่ๆเนี่ยล่างสุดบนสุดล่างสุดเนี่ยถ้าขึ้นไปบนสุดเนี่ยโอ้โห bitcoin ก็ขึ้นได้ถึง สองหมื่นแปดพัน เช่นเดียวกันการที่ bitcoin จะเปลี่ยนมุมมองเป็นขาขึ้นจริงๆก็ต่อเมื่ออะไรครับเขียวแบบเน้นๆแบบนี้มีแท่งเขียวแบบนี้เมื่อไหร่ผมจะมองว่า bitcoin ในภาพระยะยาวเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนเทรนด์จะเริ่มสวยงามมากยิ่งขึ้นจะต้องเป็นกรณีนี้ครับซึ่งถ้าเราลองในดูในส่วนของถ้าเราปรับมาดูในส่วนของ ซี ดี ซี Action Zone กันบ้างเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ารอนะครับสัญญาณเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นจุดเข้านะยังไม่ได้มีจุดเขียวๆเกิดขึ้นและซึ่งต่อไปสิ่งที่ดูดีอย่างหนึ่งเนาะก็คือเรายังไม่ยอมอยู่เส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยนะครับใน Time Frame Daily นะแต่ว่า ส่วนสำคัญเลยในภาพระยะสั้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเรายังไม่ได้ปิดเหนือเส้นค่าเฉลี่ยในภาพระยะสั้นเช่นเดียวกันอาจจะต้องรอ confirm ให้เขาแบบปิดเต็มๆแท่งถ้าจะเอาสวยจริงๆนะควรจะปิดเหนือ channel ขาลงตรงนี้ออกมาด้วยนะครับจะได้เปลี่ยนโครงสร้างซึ่งแล้วเพื่อนๆอาจจะถามว่าโอ้โหแล้วแอดจะไปรอเข้าอะไรตั้ง สองหมื่นแปดพัน เนี่ยมันแพงไปหรือเปล่านะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าในอดีตเนี่ยถ้าเราเข้าตอนที่เขาเบรกเหนือ neckline ได้นะผมก็ทำให้ในอดีตเนี่ยเบรกเหนือ neckline ได้จริงๆเขาก็ยังคงปรับตัวต่อได้อีกตั้งเยอะนะเพื่อนๆดูสิถ้าเปรียบเทียบคร่าวๆนะอันนี้ เกือบจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเรามาดูตรงนี้ก็ประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ใช่เรื่องแย่นะที่อาจจะรอตรงนั้นนะวันนี้ผมเปรียบเทียบถ้าขึ้นไปบนสุดนะแต่เราไม่ได้รู้อนาคตอยู่แล้วเราอาจจะขายตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าเราเข้าณจุดนี้ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นแต่เราไม่ได้กำไรเยอะสุดหรอกนะเราแค่รอสัญญาที่มันอาจจะ confirm จริงๆถามว่าคนที่ได้กำไรเยอะเขาก็ต้องกล้าช้อนตั้งแต่ร่วงลงมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ถามว่าผมกล้าไหมผมก็ไม่กล้านะครับอันนี้ก็แล้วแต่การรับความเสี่ยงของแต่ละคนนะครับไม่สามารถตอบได้ซึ่งจะเห็นได้ว่าถ้าเรามองโอกาสในการปรับตัวเนี่ยก็ยังคงพอมีอยู่เนาะในภาพระยะสั้นประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย โดยประมาณเนี่ยก็จะเห็นโซนสภาพคล่องที่ยังคงทิ้งไว้อยู่นะและก็ยังมีโซนที่เห็นชัดเจนที่ประมาณ สองหมื่นหกพันห้าร้อย เช่นเดียวกันครับนี้ข้อมูลสภาพคล่องเนี่ยผมก็เอาให้ดูแล้วในคลิปเมื่อวานเนาะผมได้บอกไว้ว่า Bitcoin มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นต่อได้อีกประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย โดยประมาณก็จะเป็นสภาพคล่องเมื่อวานนี้นะครับซึ่งวันนี้ก็ได้มีการเฉลยออกมาเป็นที่เรียบร้อยว่า มีการปรับตัวขึ้นมาล้างสภาพคล่องจริงๆแต่ที่นี้ครับหลายคนก็คงจะถามว่าคำถามคือวันนี้แหละครับแอดจะเอายังไงต่อในภาพระยะสั้นซึ่งก็ยังมีโอกาสนะที่ปรับตัวไปล้างสภาพคล่องอีกนั่นแหละแม่สภาพคล่องนี่มันช่างเยอะเหลือเกินนะครับวุ่นวายปวดหัวเหลือเกินนะก็จะเห็นได้ว่าโซน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เป็นต้นไปนะครับจนถึงประมาณ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย โดยประมาณใครที่จะโฟกัสขาลงเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยนะในช่วงนี้นะครับพอเราปรับมาดูในภาพใหญ่เนี่ยถามว่าสภาพคล่องที่ สองหมื่นแปดพัน มันมีไหมมันก็พอมีครับเพื่อนๆแต่ถ้าเรามาดูโอ้โห
มองชัดๆอีกทีจริงๆเนี่ยโซนสีเหลืองๆเข้มๆหน่อยเนี่ยตั้งแต่ต่ำกว่า สองหมื่นหกพัน หรือประมาณ สองหมื่นห้าพัน กว่าๆก็ค่อนข้างเห็นได้ชัดเจน หรือประมาณ สองหมื่นสามพัน ก็ค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนมากกว่าโซนที่อยู่ด้านบนถูกต้องไหมครับโซนสีเหลืองๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้มกว่าแล้วผมก็เลยได้บอกไปว่าถ้าราคา Bitcoin ไม่ได้เบรกแบบเต็มๆแท่งจริงๆผมจะมองว่าเป็นการขึ้นไปเพื่อที่จะลงต่อได้อยู่เหมือนเดิมแสดงว่าเพื่อนๆก็คงจะเห็นแล้วเนาะตามสภาพคล่องเองในโซนช่วง สองหมื่นหกพัน ก็ยังคงมี สองหมื่นห้าพัน กว่าๆก็ยังคงมี ฉะนั้นแล้วถ้า Bitcoin ไม่ได้ปิดเต็มๆแท่งจริงๆแบบนี้โอกาสที่จะลงต่อก็ยังคงมีเหมือนเดิมนั่นเองครับทีนี้แล้วมุมมองไหนล่ะครับแอดที่มันค่อนข้างที่จะดูดีบ้างก็จะอาจจะเป็นในส่วนของ Wyckoff Accumulation Phase หรืออาจจะเป็นในส่วนของ Head and Shoulder ก่อนหน้านี้เนาะก็จะเป็นไหล่ซ้ายหัวแล้วก็อันนี้เป็นไหล่ขวาอันนี้เป็นการกลับลงมา retest นะครับซึ่งเพื่อนๆอาจจะโฟกัสที่ว่าหลุดไส้เทียนล่าสุดใน Time Frame Week เนี่ยไส้เทียนอยู่ตรงไหนเพื่อนๆลองไปเปิดดูแล้วกันถ้าหลุดเพื่อนๆอาจจะยอม cut เพราะว่าทำไมถึงต้องพุ่งขึ้นได้อะไรขนาดนั้นนะก็จะเห็นได้ว่าใน Time Frame Week เนี่ยเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ยังคงรองรับเราอยู่นะประมาณ สองหมื่นหกพันสองร้อย หรือเอาตัวเลขกลมๆโง่ๆเลยก็คือประมาณ สองหมื่นหกพัน ดอลลาร์โดยประมาณนะถ้ายังไม่ได้ปิดหลุดแบบเต็มๆแท่ง เราก็ยังพอที่จะกาวในฝั่งของ spot กันได้อยู่ที่จะแบบปรับตัวขึ้นไปต่อได้อยู่ อันนี้ก็ต้องรุ้นกันต่อไปในภาพระยะสั้นที่เราได้มาดูยิบๆย่อยๆกันเนี่ยแหละนะครับฉะนั้นแล้วครับ Bitcoin break เต็มๆแท่งเมื่อไหร่ โอกาสที่จะไปต่ออีกไกลเนี่ยก็ยังค่อนข้างมีสูงแต่ถ้าไม่ได้ปิดเต็มๆแท่งแบบนี้โอกาสที่จะปรับตัวลงต่อเพื่อล้างสภาพคล่องนู่นนั่นนี่ก็ยังคงมีสูงเช่นเดียวกันแสดงว่าจุดตัดสินของ Bitcoin นั่นคือการปรับตัวขึ้นมารอบนี้ในภาพระยะสั้นนั่นเองครับเพื่อนๆเอาละครับเพื่อนๆยังไงอย่าลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กลับมาเหมือนกับผมและเจอกันใหม่ สวัสดีครับ